จากน้ำสู่ฟ้า
ลอยกระทง ส่งความจงรัก ขอข้าฝาก กับสายนาที
ชาวอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครและชาวอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีขอเชิญพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกท่านร่วมลอยประทีปกระทงเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาประมาณมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าในวันอังคารที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีณริมฝั่งคลองดำเนินสะดวกจุดใดก็ได้หรือบริเวณวัดที่อยู่ริมคลองการแต่งกายข้าราชการสวมชุดปกติขาวสำหรับประชาชนทั่วไปสวมใส่โทนสีเหลืองมีประทีปกระทงไว้สำหรับทุกท่านฟรีร่วมปล่อยประทีปกระทงถึงพ่อหลวงบนสวงสวรรค์โดยพร้อมเพรียงกัน จากน้ำสู่ฟ้า
ลอยกระทง ส่งความจงรัก ขอข้าฝาก กับสายนาที
ชาวอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครและชาวอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีขอเชิญพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกท่านร่วมลอยประทีปกระทงเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาประมาณมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าในวันอังคารที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีณริมฝั่งคลองดำเนินสะดวกจุดใดก็ได้หรือบริเวณวัดที่อยู่ริมคลองการแต่งกายข้าราชการสวมชุดปกติขาวสำหรับประชาชนทั่วไปสวมใส่โทนสีเหลืองมีประทีปกระทงไว้สำหรับทุกท่านฟรีร่วมปล่อยประทีปกระทงถึงพ่อหลวงบนสวงสวรรค์โดยพร้อมเพรียงกัน จากน้ำสู่ฟ้า
ลอยกระทง ส่งความจงรัก ขอข้าฝาก กับสาย นาที
ชาวอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครและชาวอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีขอเชิญพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกท่านร่วมลอยประทีปกระทงเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาประมาณมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าในวันอังคารที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีณริมฝั่งคลองดำเนินสะดวกจุดใดก็ได้หรือบริเวณวัดที่อยู่ริมคลองการแต่งกายข้าราชการสวมชุดปกติขาวสำหรับประชาชนทั่วไปสวมใส่โทนสีเหลืองมีประทีปกระทงไว้สำหรับทุกท่านฟรีร่วมปล่อยประทีปกระทงถึงพ่อหลวงบนสวงสวรรค์โดยพร้อมเพรียงกัน